นะครับขึ้นไปห่มองค์พระธาตุ ทางน้องกาฬสินธุ์นะครับค่ำคืนนี้วันนี้ก็ได้มาร่วมนะครับใน การเปลี่ยนผ้าห่มองค์พระธาตุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จะศีลานิยามิ
พี่น้องประชาชนนะครับร่วม นะครับขึ้นไปห่มองค์พระธาตุเดินทางมาร่วมเป็นเกียรตินะครับและ ทางน้องกาฬสินธุ์นะครับค่ำคืนนี้วันนี้ก็ได้มาร่วมนะครับใน การเปลี่ยนผ้าห่มองค์พระธาตุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ปทาคินานิกาตวานาราธา
พระใหญ่นะครับได้มาร่วมทำบุญนะครับในวันนี้
พี่น้องความสิเบิ่งหมอหลอกมาล่ำที่จะเตรียมมันตุกนะอย่าดูถูกว่าคนน้อยถ้าเราเองก็ได้นำโพประกาศประชาสัมพันธ์กับบอกมีสิ่งอื่นประกาศใดที่จะ